ดิฉันชื่อเด็กหญิงอาทินานันท์
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อเด็กหญิงวัฒนานัทค่ะ
สวัสดีค่ะดิฉันเด็กหญิงวิญญาเฟงขาวค่ะ
วันนี้กลุ่มของดิฉันจะมาเอ่อนำเสนอ วัสดุเหลือใช้ ทำเป็นบ้านค่ะ
ทำด้วยอะไรเอ่ย
ไม้ไผ่ค่ะ
ไม้ไผ่
อุปกรณ์หนึ่งเลื่อยสองมีดสามกาวร้อนสี่สำลี ห้า เลกเกอร์ หกสี
วิธีการทำนะคะหนึ่งตัดไม้ไผ่แล้วเอามาเหลาค่ะเออ แล้วก็ตัดเป็น อันเล็กๆทำตามแบบแล้วก็มาติดเป็นป้ายใช้กาวติดค่ะเพื่อความทนทานค่ะนี่ค่ะแบบ ประโยชน์ที่ได้รับนะคะหนึ่ง ตั้งโชว์ค่ะ ตั้งโชว์ได้ ถ้าสมมุติถ้ามันสวย ตั้งขายได้ค่ะ
สถานที่ทำคือบ้านวิริยาค่ะและเคลื่อนเป็นวันเสาร์อาทิตย์นี้ค่ะขอบคุณค่ะ
โอเค